สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเรื่องด่วนล่าสุดของปี 2023 นะครับ กับบ้านหมอสอน YouTube เช่นเคยวันนี้จะนำสาระเรื่องอะไรมาฝากนะครับ เป็นเรื่องสำคัญคอยดูกันนะครับ ในช่องของบ้านหมอสอน YouTube ก็จะมีเรื่องราวเทคนิคการทำ YouTube เทคนิคการตัดต่อ สารพัดในการแก้ปัญหาของเรื่องของการทำ YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่า วันนี้เป็นเรื่องราวอะไร วิธีกรอกการยอมรับข้อตกลงโปรแกรม การสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ YPP นะครับ เข้าไปยังไงหลายคนได้รับอีเมลมาแล้วนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนมาแล้ว ไปที่ช่องทางนี้เลยนะครับ ก็คือไปที่แอป YT ก็ได้หรือ Google Chrome นะครับ แล้วก็ไปที่ YouTube Studio หลังบ้านของเรากดไปเลยนะครับ ผมก็จะสาธิตการเข้าหลังบ้านทาง Google Chrome นะครับ เมื่อเรียกใช้ Google Chrome ขึ้นมาก็พิมพ์ YouTube Studio เข้าไป เลือกอันแรกเลยนี่นะครับ YouTube Studio ก็จะไปที่หลังบ้านของเรานะครับ ก็ให้ดูนะครับ จะต้องเป็นบัญชีที่ เปิดสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้ สำเร็จก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เมื่อเข้ามาที่หลังบ้านเราจะพบการเตือนที่อยู่ด้านบนสีแดงๆนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ เขาจะมีข้อความเตือนขึ้นมานะครับ อยู่บรรทัดบนสุดเลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ นี่รูปโปรไฟล์ที่เป็นช่องที่เราผ่านการเกณฑ์การสร้างรายได้มาแล้วนะครับ เราจะต้องเข้าไปกดยอมรับ ข้อตกลงในการเข้าร่วมโปรแกรม พาร์ทเนอร์ YouTube ใหม่นะครับ เขาบอกว่า ขอให้ดำเนินการสำคัญเลยนะครับ เป็นตัวสีแดง ขอให้ดำเนินการ ยอมรับข้อกำหนด เป็นข้อกำหนดใหม่นะครับ ยอมรับข้อกำหนดใหม่เพื่อ อยู่ในโปรแกรมพาร์ทเนอร์ YouTube ต่อไปและ รับรายได้จากโฆษณา Shorts แล้วก็ มีปุ่มเป็น hyperlink นะครับ อ่านแล้วก็ยอมรับนะครับ ถ้าในแอป YT ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ อ่านและยอมรับ ระบบก็จะ feed หน้าขึ้นมาให้เรานะครับ หน้าตาก็จะพามาที่หน้านี้นะครับ ส่วนรายละเอียดให้เข้าไปอ่านเองนะครับ ว่ามันมีข้อความยังไงบ้าง ผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าเรามีการปรับปรุงข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube หากต้องการอยู่ในโปรแกรม Partner YouTube คุณจะต้องอ่านและยอมรับข้อกำหนดฉบับปรับปรุงใหม่ภายในวันที่ 10 กรกฎาคม 2023 นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเข้าไปดูว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับเขาจะให้ทำอยู่2ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1จะเป็นข้อกำหนดพื้นฐานนะครับคุณต้องยอมรับข้อกำหนด เพื่ออยู่ในโปรแกรม Partner YouTube ต่อไปแล้วเราปรากฏสีฟ้าด้านขวามือนะครับว่าอ่านนะครับข้อกำหนดพื้นฐานนี่มีอะไรบ้างกดเข้าไปดูครับรายละเอียดจะเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งจะเป็นภาษาทาง ราชการนะครับลองอ่านดูนะครับ ถ้าเราอ่านทำความเข้าใจเราก็จะรู้ ข้อบังคับกฎเกณฑ์ต่างๆที่เขากำหนดไว้นะครับซึ่งก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอ่านเข้าใจโดยละเอียดแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปจนไปถึงหน้าสุดท้ายเลยนะครับข้างล่างนะแล้วผมก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ พอมาถึงจุดสุดท้ายนะครับข้อมูลหมดทั้งหมดแล้วนะครับมันก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมให้เรา ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับฉันยอมรับข้อกำหนดพื้นฐานนะครับเมื่อกดติ๊กยอมรับแล้วนะครับด้าน ขวามือล่างจะมีคำว่ายกเลิกกับยอมรับขึ้นมาเป็นสีฟ้าแล้วก็กดยอมรับได้เลยนะครับ แค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นในขั้นตอนที่1เห็นไหมก็จะมีบอกว่ายอมรับเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูขั้นตอนที่2ต่อ ในขั้นตอนที่2ก็จะเป็นการข้อกำหนดหน้าสำหรับการดูนะครับแล้วก็กดอ่านเข้ามาดูข้างในนะครับข้อบังคับของการสร้างรายได้จากหน้าสำหรับการดูหมายถึงอะไรนะครับเป็นข้อบังคับที่มีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆอ่านไปนะครับศึกษาไป นะครับ ก็ทำเหมือนเช่นเคยนะครับเลื่อนไปจนถึงหน้าสุดท้าย บรรทัดล่างสุดนะครับฉันยอมรับและข้อกำหนด ของหน้าสำหรับการดูนะครับติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็กดยอมรับลงไปนะครับ ข้อขั้นตอนที่2ก็เสร็จสมบูรณ์แค่นี้เองครับผม แล้วหน้าก็จะเด้งมาที่ การส่งแบบฟอร์มในการยอมรับตรงนี้นะครับแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับเมื่อกดส่งแล้วระบบก็จะทำการคำนวณแล้วก็ฟีดกลับมาที่หน้าการสร้างรายได้ ข้อตกลงของเรานะครับซึ่งจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปแล้วก็จะมีข้อบังคับ นะครับขึ้นมาให้เรา เห็นว่ามีฟังก์ชันการสร้างรายได้จาก shorts เพิ่มขึ้นมานะครับ ครับเมื่อเรากดส่งแล้วก็จะเห็นว่ามีการเด้งมาที่หน้านี้นะครับเริ่มสร้างรายได้จากโฆษณาฟีดของ shorts นะครับตอนนี้คุณได้เปิดการสร้างรายได้จากฟีด shorts เพื่อสร้างรายได้จากโฆษณาและ YouTube Premium ได้แล้วโดยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์ 2023 เป็นต้นไปเห็นไหมครับหน้า การสร้างรายได้ของเราก็จะมีคำว่าโฆษณาฟีดของ shorts ขึ้นมาถ้าเราอยากจะเปิดโฆษณานะครับเลื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็ กดคำว่าเปิดได้ทันทีเลยนะครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับก็จะเด้งมาที่หน้ายอมรับข้อตกลงของการสร้างรายได้จาก YouTube Short นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะเนี่ยนะครับ แล้วก็ลองอ่านดูนะครับว่าเขาจะแบ่งรายได้ให้เรายังไงนะครับเมื่ออ่านเสร็จแล้วเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า โฆษณาใน YouTube Short นี่นะครับเขาจะ มีการชำระเงินให้เราเป็นจำนวน 45% ของรายได้โฆษณาใน Shorts นะครับไม่ได้ได้เต็มร้อยนะก็จะมีการแบ่งๆนะครับ 45% ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับด้านล่างซ้ายก็จะเป็น ติ๊กเพื่อยอมรับข้อกำหนดของฟีด Shorts นะครับติ๊กเครื่องหมายถูกตรงช่องนี้เสร็จแล้วก็กดการยอมรับนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นการ เปิดโฆษณานะครับของฟีด Shorts ได้แล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ2023 เป็นต้นไปยอดดู Shorts ทั้งหมดจะมีผลต่อการพิจารณาส่วนแบ่งรายได้จากโฆษณาของ Shorts โดยอัตโนมัตินะนอกจากนี้คุณยังสามารถสร้างรายได้ เมื่อสมาชิก YouTube Premium ดูเนื้อหาของคุณได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการเปิด นะครับยอมรับข้อตกลงของการสร้างรายได้จากโฆษณาฟีด Shorts ใน YouTube นะครับเห็นไหมครับในหน้าการสร้างรายได้ของเราก็มีการได้จากโฆษณาหน้าสำหรับดูก็คือหน้าหลักนะครับ แล้วก็โฆษณาจาก Shorts แล้วก็สมาชิกแล้วก็ซูเปอร์นะครับ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับระบบเขาก็จะวิเคราะห์ให้เราว่าเราจัดประเภทหมวดหมู่ของการลงเนื้อหาได้เหมาะสมหรือยังนะครับการแบ่งรายได้นะครับสมาชิกเนี่ยเราเปิดหรือยังใครยังไม่เปิดก็เข้ามาทำการเปิดสมาชิกของช่องเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งก็ได้นะครับส่วนวิธีการ ทำนะเข้าไปดูในคลิปที่เคยลงไปไว้แล้วนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับนะง่ายๆแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นซูเปอร์มีทั้ง Super Chat Super Sticker แล้วก็ Super Thanks นะครับเราสไลด์เปิดหรือยังเรา ถ้าใครยังไม่ทำนะครับเราต้องกดเข้าไปยอมรับเงื่อนไขเหมือนเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมาสไลด์เปิดนะครับแล้วก็ช้อปปิ้งอันนี้ก็เดี๋ยวจะทำสอนอีกทีหนึ่งนะครับการเปิดร้านค้า ในช่อง YouTube ของเรา ก็สำหรับข้อกำหนดใหม่นะครับในการร่วมเข้าเป็น partner กับโปรแกรม YPP ใหม่ของ 2023 ก็หวังว่าคลิปนี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปกรอกและได้รับประโยชน์กัน ทุกคนนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ้านหมอสอน YouTube ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ